สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการแยกไข่มดแดงนะคะ แยกแบบง่ายๆค่ะ ไม่เสียเวลาเลยนะคะ เราก็จะทำกันแบบง่ายๆค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเตรียมเศษผ้ามานะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปเยอะๆเลยค่ะนำเศษผ้าหย่อนลงไปแล้วก็ทำการกวนค่ะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ ตัวมดแดงก็จะเกาะผ้าไว้นะคะ ก็จะดึงขึ้นมาเป็นแบบพวงๆแบบนี้เลย ส่วนไข่นะคะ ก็จะอยู่ด้านล่างค่ะ เป็นไข่มดแดงนะคะ ก็หากินได้ตามฤดูกาลค่ะ ปีหนึ่งก็จะมีครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงค่ะ ก็เป็นไข่มดแดงที่ออกตามธรรมชาติเลย จากนั้นนะคะก็จะมีบางส่วนค่ะ เป็นไข่มดแดงนะคะ ที่ติดขึ้นมาด้วยค่ะ เราก็จะทำการแยกออกเลยนะคะ บางตัวเขาหวงไข่เขาก็จะกัดไข่ไว้ด้วยนะคะ เราก็จะทำการแยกตัวแล้วก็แยกไข่ออกจากกันนะคะ พอแยกหมดแล้วก็จะได้ตัวมดแดงแบบนี้เราก็จะเอาทิ้งไว้ค่ะ ทิ้งไว้ใกล้ๆต้นไม้นะคะ เขายังไม่ตายค่ะ เขาแค่สลบนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวเขาจะฟื้นแล้วก็ไต่ไปตามต้นไม้เองนะคะ ค่ะ ประมาณนี้เลย เราก็จะทำส่วนที่เหลือนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะหมดนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็นำเศษผ้ามานะคะ หย่อนลงไปทำการกวนค่ะ ตัวมดแดงก็จะไปเกาะผ้าไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะทำกันแบบง่ายๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับวิธีการแยกไข่มดแดงนะคะ ก็ทำกันแบบง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ไข่มดแดงนะคะก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายเมนูค่ะ เป็นเมนูที่หากินยากค่ะ หากินได้ตามฤดูกาลราคาแพงด้วยนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ